เอาแมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง
จองรถยนต์ซูซูกิวันนี้รับดีลพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย 0% นาน 60 เดือน หรือขับฟรี 90 วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท หรือ Suzuki Worry Free โปรแกรม 7 ปีเต็ม รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองได้แล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ 036 341 200 สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันศุกร์นะครับ ก่อนเกมที่ยูไนเต็ดจะเล่นกับทีมฮ่องกงไชน่าในช่วงค่ำนะครับเวลา 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่ม ถ่ายสดทาง BG Sport ครับเป็นเกมอุ่นเครื่องก่อนที่จะจบซีซั่นนี้อย่างเป็นทางการครับแล้วส่งแต่พักผ่อนตลาดซื้อขายกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเปิดในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับทีมที่ ลงทะเบียนในการแข่งขัน ฟุตบอลสโมสรโลกนะครับแล้วก็จะเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการอีกครั้งในช่วงวันที่ 16 มิถุนายนครับลากยาวไปจนถึง 1 กันยายนนะครับตามเวลาที่อังกฤษวันนี้มาดูข่าวภายในทีมกันและข่าวซื้อขายที่มีมาฝากกันอัดแน่นเลยนะครับแล้วดีลเริ่มชัดเจนมากขึ้นว่าจะมายูไนเต็ดหรือไม่มานะครับแล้วก็มีอัปเดตเรื่องบรูโน่ แฟร์นันเดสด้วยที่น่าสนใจมากๆกับความเชื่อมโยงไปทางซาอุดิอาระเบียครับแล้วก็ดีลกองหน้าครับที่หลายคนรออยู่มีอะไรที่เข้าทางยูไนเต็ดมากขึ้นครับแล้วรอลุ้นกันว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเชื่อว่าแฟนผีน่าชอบแน่นอนสำหรับดีลนี้ครับถ้าใครเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและสะดวกสนับสนุนการสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างได้ขอบคุณมากครับ ควันหลงหลังเกมที่ยูไนเต็ดเจอกับ ทีมอาเซียนออลสตาร์ที่มาเลเซียนะครับก็มีบรรยากาศเดินทางต่อไปที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็อามัดเดียโลเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ใน เชิงปลุกใจนิดนึงบอกว่าเราอยู่ที่นี่เพื่อมอบความสุขให้กับแฟนๆครับแล้วก็ต้องการเห็น แน่ใจว่าพวกเขายังสนุกกับทุกอย่างที่ทีมทำให้เราพยายามเล่นทุกเกมอย่างมีสมาธิมากขึ้น เหมือนอย่างที่ผู้จัดการทีมบอกครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมอบความสุขให้กับแฟนๆถ้าเรามอบความสุขให้พวกเขาเขาก็จะมีความสุขเราก็จะมีความสุขตามไปด้วย เรื่องการที่อามัดตอบโต้แฟนบอลที่มีแฟนบอลไปว่าคุณแม่ของเขานะครับอามัดก็ชูนิ้วตอบโต้ไปแล้วก็ตั้ง status หลัง จากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นบอกว่าผมเคารพคนอื่นเสมอนะแต่ไม่เคารพคนที่ดูหมิ่นแม่ของผมครับผมไม่ควรแสดงปฏิกิริยาอย่างนั้นออกไปแต่ก็ไม่เสียใจที่ทำลงไปเหมือนกัน เราได้ใช้เวลาดีๆสนุกสนานกับแฟนๆที่มาเลเซียร่วมกับคนดีๆหลายคนครับก็ ถือเป็นการตอบโต้ของอามัด แฟนบอลท่านนั้นก็คงจะ โดนหนักเหมือนกันนะครับกับสิ่งที่สื่อรายงานออกมาไม่ควรทำแบบนั้นครับเพราะอามัดก็รักแม่ใครก็รักแม่นะครับ เกมที่ผ่านมาที่เจออาเซียนออลซาเนี่ยมีนักเตะเล่นๆเกือบทุกคนนะครับมีแค่อัลไทเบดีที่มีชื่ออยู่ในขุมกำลังสำรองและยังไม่ได้ลงเล่น รายงานบอกว่ารูเบน อโมริมจะทำแบบนั้นอีกเหมือนกันนะครับก็จะใช้เวลาให้นักเตะได้ลงเล่นแล้วก็ผลัดเปลี่ยนออกไปนะครับจะมีบางคนได้เล่นครึ่งชั่วโมงนะครับ15 นาทีอะไรแบบนี้เขาบอกว่าหากมีผู้เล่นที่พร้อมผมก็จะส่งผู้เล่นลงสนามครับ แล้วก็จะพยายามแบ่งทีมเพราะฉะนั้น จะให้เด็กๆได้ลงเล่นแต่ก็จะมีชุดใหญ่บางส่วนลงไปประคองครับเขาไม่ต้องการให้ผู้เล่นเด็กเนี่ยลงไปพร้อมกันทั้งหมด โดยที่ยังไม่รู้ว่าการ์นาโชกับบรูโน่ แฟร์นันเดสจะได้เล่นด้วยกันหรือเปล่านะครับพยายามจะรักษาสมดุลของทีมถ้าพวกเขาฟิตพวกเขาจะได้ลงเล่นครับพวกเราทุกคนได้รับความเคารพอย่างสูง โอลิบอกว่านักเตะ หลายคนเหนื่อยล้าจากการที่บินมาที่มาเลเซียครับมีอาการเจ็ตแลก ทำให้ต้องรักษา สภาพร่างกายครับแล้วก็มีสภาพอากาศที่ยากลำบากมากคือไม่คุ้นเคยอากาศค่อนข้างร้อนนะครับแต่เราก็พร้อมจะเล่นอีกครั้งและมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ครับแล้วก็เรามีผู้เล่น3คนเดินทางไปอินเดียนะครับนั่นก็คือ โอนาน่าดาโล แล้วก็แฮร์รี่แม็กควายหลายๆคนจะได้ลงเล่นครับแต่ว่าถ้าใครมีปัญหาสภาพร่างกายก็จะไม่ได้ลงสนาม ดูความพร้อมของพวกเขาอีกทีหนึ่งนะครับ โอโมริมพูดถึงเสียงโห่ที่มีมาจากแฟนๆในสนามเขาบอกว่า คิดว่าทุกคนเนี่ย ถ้าโฟกัสกับสถานการณ์เดียวกันในเกมล่าสุด เราก็ควรโฟกัสไปที่เกมทั้งหมดครับ ถ้าผู้เล่นคนหนึ่งจากแมนยูไนเต็ดสัมผัสบอลในช่วงต้นเกมสนามก็จะแสดงออกถึงความบ้าคลั่งเลยบรรยากาศดีมากๆเราเล่นได้เต็มที่ในตอนท้ายครับและแฟนบอลก็สนับสนุนเราผมคิดว่าแฟนบอลก็ให้การสนับสนุนเรามากกว่าฝั่งตรงข้ามด้วยเป็นเรื่องยากมากที่แสดงความเห็น เรื่องนี้เมื่อคนถามเกี่ยวกับ การที่แฟนบอลแสดงแบบนั้นออกมาครับเราไม่รู้บริบทต่างๆผมไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับทีมอื่นไหม ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมจากนักข่าวที่ตามไปเกาะติด ที่มาเลเซียและฮ่องกงเลยครับก็ลิชเฟย์บอกว่าเซกูโคเน่จะมีโอกาสลงเล่นอีกครั้งในเกมเจอทีมฮ่องกงในวันนี้ครับและคาดว่าจะได้ลงเล่นในช่วง pre-season ภายใต้การคุมทีมของโอโมริมด้วยนะครับแมนยูเนี่ยจะมีเกม pre-season อีก5เกมหลังจากที่นักเตะมาซ้อมร่วมกันในช่วงเดือนกรกฎาคมครับ มีเกมเจอลีดที่สต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนแล้วก็มี3เกมที่อเมริกามีเกมเจอกับบอร์นมัธเอเวอร์ตันแล้วก็เวสต์แฮมนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการเจอกับฟิออเรนติน่า ในเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันที่9สิงหาคมครับก็ถือว่าเซกูโคเน่น่าจะได้มีส่วนร่วม ลิเฟงบอกอีกว่าเซกูโคเน่เคยได้รับการพิจารณาที่จะถูกปล่อยยืมตัวนะครับไปแถวๆทีมในเบลเยียมหรือฝรั่งเศสเพื่อปรับตัวกับทีมชุดใหญ่ แล้วก็ยังมีทีมจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยครับแต่ก็ต้องรอดูว่าบอร์ดบริหารจะตัดสินใจแบบไหนในช่วง ตลาดซื้อขายที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น แต่โคเน่นั้นมีพลังงานและการพลิกบอลการเล่นตรงกลางที่เติมความดุดันให้กับทีมได้ ก็เชื่อว่าถ้าเกิดมีโอกาสจะเก็บไว้ควรจะเก็บไว้มากกว่าเพื่อใช้ในทีมชุดใหญ่นะครับ และฟอร์มนัดที่แล้วเขาก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆหลายคนหลังจากที่ลงมาในช่วงกลางครึ่งแรก มาดูข่าวซื้อขายอื่นเพิ่มเติมครับ เอกเทนฮากหลังจากรับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ตอนนี้กำลังหารือภายในทีมของเลเวอร์เกี่ยวกับ ความสนใจที่จะมองไปที่แอนโทนีครับปีกของยูไนเต็ด แล้วก็อเลโดกานาโชครับรายงานจากคิกเกอร์พูดถึง2ดีลนี้ว่าเทนฮากนั้นอยากได้ไปสร้างทีมกับเลเวอร์คูเซ่นที่เขาเพิ่งเข้ามาคุมนะครับแอนโทนีเนี่ยยังไม่มีค่าฉีกสัญญาแน่นอนกับเบติสนะครับแล้วก็สัญญากับทีมอื่นเพราะว่าแมนยูเต็ดปล่อยยืมโดยไม่ได้มีออปชั่น เช่นเดียวกับกานาโชที่มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ60ล้านยูโรตามที่แมนยูเต็ดต้องการนะครับซึ่งก็ต้องมารอดูว่ายูไนเต็ดจะตัดสินใจ2ดีลนี้อย่างไร และเทนฮากเนี่ยก็น่าจะมองมาที่ผู้เล่น แมนยูเต็ดหลายคนเพราะเขาเคยทำงานด้วยแล้วก็รู้ฝีมือรู้ฝีเท้าเป็นอย่างดี อีกหนึ่งดีลที่ยังต้องรอลุ้นอยู่ครับแล้วก็ยังไม่ได้บทสรุปนะครับเบนจาคอบเนี่ยบอกว่า มิเกลปินโยเอเย่นของบรูโน่แฟร์นันเดสได้เดินทางไปเจอกับ ฟาฮัดบินนาเฟล ประธานสโมสรอัลฮิลาลที่กรุงริยาดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับการเจรจาถือว่ามีความคืบหน้าพอสมควร มุ่งเน้นไปที่การเซ็นสัญญาผู้เล่นคนสำคัญนะครับก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกจะเริ่มต้นขึ้น โดยที่อัลฮิลาลเนี่ยได้ร้องขอไปยังบรูโน่ให้ตัดสินใจภายใน 72 ชั่วโมงว่าจะย้ายมาที่อัลฮิลาลหรือเปล่าครับแหล่งข่าวก็บอกว่าบรูโน่ยังไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธข้อเสนอครับกำลังโฮไว้อยู่ แล้วก็ ฝั่งอัลฮิลาลกำลังรอการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของบรูโน่ว่าจะย้ายมาร่วมทีมอัลฮิลาลหรือเปล่า ข้อเสนอของอัลฮิลาลที่ต้องการจะปิดดีลบรูโน่เนี่ย จะรวมกันประมาณ200ล้านปอนด์ครับรวมทั้งค่าตัว100ล้านปอนด์ให้กับยูไนเต็ดแล้วก็อีก100ล้านปอนด์ที่เป็นเงินให้กับบรูโน่ในระยะเวลา3ปีนะครับ ซึ่งคริสวิลเลอร์รายงานเรื่องนี้เองเขาบอกว่าไม่ชัดเจนว่าบรูโน่จะตอบสนองอย่างไรแต่ว่าการที่มิเกลปินโยเอเย่นของนักเตะเดินทางไปที่ริยาดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเชื่อกันว่าการพูดคุยที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นที่คุยกับทีมบริหารของอัลฮิลาลเนี่ยดำเนินต่อไปคุยกันจนดึกหลายชั่วโมงเลยนะครับ โดยรายงานจากฝั่งซาอุก็บอกว่าอัลฮิลาลเนี่ยตกลงรายละเอียดสัญญาส่วนตัวกับบรูโน่และก็เอเย่นได้แล้วนะครับตอนนี้แค่รอรายละเอียด เรื่องของการตอบรับข้อเสนอจากบรูโน่เท่านั้นที่จะย้ายมาที่อัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบียครับ แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับดีลบรูโน่ลองพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่าอยากจะเก็บบรูโน่ไว้กับทีมต่อไปหรือเปล่าหรือว่าอยากจะปล่อยออกไปซึ่งก็มีมุมมองทั้งสองฝ่ายครับ การขาดบรูโน่ไปนั้นสำคัญแน่นอนครับกับยูไนเต็ดที่จะมีปัญหากับทีมในการสร้างเกมรุก แล้วก็เป็นตัวสำคัญของทีมตลอดมานะครับแต่อีกมุมหนึ่งของแฟนๆบางส่วนก็มองว่าบรูโน่นั้น 30 แล้วถ้าอยากสร้างทีมใหม่ก็อาจจะต้องเลือก move on แล้วเดินหน้าต่อไปกับเงิน 100 ล้านปอนด์ที่จะมาสร้างทีมได้ทุกท่านคิดเห็นอะไรกับดิวบรูโน่ก็พิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับก็น่าสนใจมากๆดิวนี้ดูจะมีความคืบหน้ามากขึ้น และบรูโน่ตัวเขาก็ยังอยู่ที่ฮ่องกงอยู่นะครับเดินทางไปถึงฮ่องกงแล้ว มาดูอัปเดตดิวคุนย่ากันบ้างครับที่เบนจาคอบรายงานออกมาบอกว่าคุนย่ากำลังรอวีซ่านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ารับการตรวจร่างกายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับที่ยูไนเต็ดวางเอาไว้ไม่ว่าจะมีการประกาศดิวตอนไหนนะครับแต่ว่าสัญญาของคุนย่าเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 1 กรกฎาคมเพื่อทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถจ่ายเงินงวดแรกในปีงบประมาณถัดไปได้นะครับไม่ต้องจ่ายในปีงบประมาณนี้เพราะว่ามันจะตัดในช่วงหลังครึ่งปีพอดีนะครับส่วนดิวไบรอันเอลมิโมยังได้ลุ้นอยู่นะครับยูไนเต็ด พร้อมจะจ่ายราคาที่เท่ากับคู่แข่ง หรือว่ามีทีมมายื่นเสนอแข่งกันนะครับเพื่อให้ได้เปรียบกว่าคู่แข่งในดิวอาจจะเป็นดิวที่น่าสนใจในช่วงตลาดรอบนี้เหมือนกันเพราะว่าต้องรอฝั่งขาออกที่จะย้ายออกไปด้วยนะครับเพื่อเติมงบประมาณเข้ามาในการซื้อดิวใหม่ มาดูเรื่องราวของแอนโทนีกันบ้างครับที่เพิ่งจบนัดชิงชนะเลิศคอนเฟอเรนซ์ลีกแพ้เชลซีไป 1-4 เลยครับตอนนี้เจ้าตัวก็มีอัปเดตจากบทสัมภาษณ์ออกมาบอกว่าผมไม่รู้ว่าอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นบ้างครับมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้งานของผมคือการเล่นฟุตบอลแล้วก็ทำให้ดีครับผมรักเบติสมากๆสำหรับทุกคนที่นี่แล้วผมมีสัญญากับยูไนเต็ดอยู่แต่ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้ผมจะไปเล่นทีมชาติและพักร้อนครับแล้วมารอดูกันว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตผมมีความสุขมากที่นี่และทุกคนก็รู้เรื่องนี้ครับแต่ว่าผมยังมีสัญญากับยูไนเต็ดอยู่ ด้านมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยก็พร้อมจะลดค่าเหนื่อยลงเพื่อย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาให้ได้นะครับโอกาสที่เขาจะย้ายทีมเนี่ยมีมากขึ้นแต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยให้ความสำคัญกับทัศนคติและความทุ่มเทของแรชฟอร์ดเป็นอย่างมากว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรือเปล่าซึ่งถ้าทำได้ก็ถือเป็นเรื่องดีครับรายงานจากฟอนโดปอโลนักข่าวฝั่งบาร์ซ่าก็บอกว่าเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาเนี่ยไม่ได้เชื่อมั่นในตัวแรชฟอร์ดเท่าไหร่ครับพวกเขาเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับหลุยส์ ดิอาซของลิเวอร์พูลมากกว่าซึ่งเชื่อว่าจะสร้าง impact ให้กับทีมได้มากกว่าการคว้าแรชฟอร์ดนะครับ ส่วนดีลของเจดอนซานโชที่ยังคลุมเครือว่าจะย้ายไปเชลซีถาวรหรือไม่หรือว่าจะกลับมาที่ยูไนเต็ดแล้วก็ปล่อยต่อไปให้ทีมอื่นนะครับแต่ตัวซานโชให้สัมภาษณ์กับ BBC แล้วว่าเขาจะไม่กลับไปที่ยูไนเต็ดแน่นอนครับรายงานจากสกายออกมา ขัดแย้งกับรายงานของเบนจาคอบนะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังเจรจากับเอเย่นของซานโชเรื่องเงื่อนไขสัญญาซึ่งเชลซีต้องการเก็บซานโชไว้นะครับแล้วก็หวังว่าจะบรรลุข้อตกลงกับนักเตะได้ ด้านเบนจาคอบนี่บอกว่ามันมีสัญญาอะไรบางอย่างว่าเชลซีอาจจะไม่เซ็นสัญญากับซานโชด้วยราคา 25 ล้านปอนด์ตามออปชั่นที่มีอยู่จากแมนยูไนเต็ด ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าดีลนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าไม่เซ็นก็จะต้องจ่ายค่าปรับประมาณ 4.5 ถึง 5 ล้านปอนด์กลับมาที่ยูไนเต็ดและก็แมนยูไนเต็ดหาทางปล่อยต่อ แต่ถ้าเซ็นก็คงจะได้เงินเข้ามาที่สโมสรปีศาจแดงอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์ครับ มาดูเรื่องของดีลเลียมดีแลปกันบ้างครับ ที่ ชัดเจนแล้วว่าตัวนักเตะนั้นเลือกจะไปเชลซีนะครับ รายงานจากเดวิดออนซีบอกว่าตัวนักเตะตอบรับ ที่จะย้ายไปเชลซีแล้ว แล้วก็แจ้งทีมอื่นๆหมดแล้วที่สนใจในตัวเขานะครับ ก็ทำให้ตัดโอกาสที่จะมายูไนเต็ดไปโดยปริยายครับดีแลปนั้นมองถึงโอกาสการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับ ซึ่งเชลซีสามารถตอบสนองเรื่องนั้นให้เขาได้ แล้วก็เพิ่งคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์มา โดยตัวเลือกอื่นๆตอนนี้ที่เหลืออยู่มีอยู่แค่ 3 คนครับ จากรายงานที่ออกมาจากต่างประเทศ แล้วก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนะว่ายูไนเต็ดจะเลือกไปที่ใครนะครับ คนแรกคือเบนจามินเซสโก บิลนะครับสื่อเยอรมันบอกว่าคริสโตเฟอร์วิเวลเนี่ยได้ชมฟอร์มของเซสโกเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็รู้จักนักเตะเป็นอย่างดีตอนที่ย้ายจากเรดบูลซาลบวกมาที่อาเบไลป์ซิกนะครับ เขามีส่วนเกี่ยวข้องในดีลนี้นะครับกับการย้ายทีมของเซสโก้ในตอนนั้น ก็ทำให้ดีลนี้มีความเป็นไปได้มากขึ้น แต่ก็อยู่ที่ฝั่งขาออกด้วยว่ายูไนเต็ดจะสามารถปล่อยดีลอื่นๆได้แค่ไหนเพื่อมาเติมงบในการซื้อกองหน้านะครับ อีกคนที่เป็นกระแสจากแฟนบอลแล้วก็ไซมอนสโตนเคยรายงานไว้ว่ายูไนเต็ดนั้นสนใจ และก็มองไปที่เป้าหมายนี้เหมือนกันก็คือชองฟิลิปมาเตต้า ของคริสตัลพาเลซนะครับ แต่มาเตต้า น่าจะยังมีความสุขดีกับพาเลซเพิ่งได้แชมป์ FA คัพมายูไนเต็ดยังไม่ได้เดินดีลอย่างจริงจังที่จะเข้าไปพูดคุยนะครับ และคนสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนผีน่าจะชื่นชอบมากที่สุด แล้วก็มีความคืบหน้าบางส่วนครับ รายงานออกมาจากฝั่งอิตาลีเอง สื่ออย่างนาโปลีลิสต้านะครับที่เป็น กระบอกเสียงของฝั่งนาโปลีบอกว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยแมตต์ฮากรีฟ ผู้อำนวยการฝ่ายการเจรจาของยูไนเต็ดเนี่ยได้เดินทางไป คุยกับเจ้าหน้าที่ของนาโปลีเพื่อหารือข้อตกลงที่เป็นไปได้ ในการจะคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนครับ โดยมีลาสบูสฮลุนเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอด้วย แล้วก็จะมีเงิน 40 ล้านยูโรที่ต้องมาพูดคุยกันในดีล2ดีลนี้นะครับ ข่าวโอซิมเฮนกลับมาเชื่อมโยงอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าดีลหลักๆที่ยูไนเต็ดเคยสนใจไว้ทั้งดีแลบแล้วก็โยเคเรสเนี่ยดูจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับโยเคเรสอาจจะยังไม่ได้ปิดโอกาส 100% แต่ว่าตัวนักเตะนั้นอยากเล่นแชมเปี้ยนลีกเหมือนกับดีแลบเลยนะครับ และข่าวก็ดูจะเชื่อมโยงไปที่สโมสรอื่นมากกว่า ก็ผมเชียร์ไม่มาเตต้าก็โอซิมเฮนนะครับ ถือว่ามีประสบการณ์ที่ทำให้แฟนๆอุ่นใจได้ ถ้าเกิดจะมองถึงกองหน้าที่จะเข้ามาเพิ่มคุณภาพให้กับทีมในการจบสกอร์นะครับ ส่วนเซสโก้ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าอายุยังน้อยอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือเปล่านะครับ หรือจะเก็บ ประสบการณ์เล่นกับไลป์ซิกอีกสัก1ปี แล้วเขาย้ายในซัมเมอร์หน้านะครับ ทุกท่านชอบดีลไหนมากที่สุดในตำแหน่งกองหน้าก็ลองพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับซึ่งก็ต้องดูนักเตะด้วยนะครับว่าอยากย้ายมาทีมเราหรือเปล่า วันนี้หวังว่าชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ